สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูมาชมต้นนี้นะคะ เป็นกุหลาบทรงพุ่มธรรมดาสีชมพูเข้มนะคะ จะพามาดูมาชมว่าสวยงามไหม ติดดอกหรือยัง กิ่งตาบอดมีไหม ใบสวยงามมาก เวดิ้งชื่อเวดิ้งเบลุสนะคะ เป็นกุหลาบสีชมพูเข้มสวยมากๆค่ะ ใบก็สวยเนี่ย เริ่มติดดอกแล้วนะคะ ใบก็สวยงาม ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ทำอะไรนะคะ ต้นเนี้ยกิ่งก้านแข็งแรงมาก กิ่งใหญ่ กิ่งดีสวยงามเนี่ย กิ่งใหญ่จริงๆค่ะ จะเท่านิ้วละ เนี่ย ใหญ่กว่าแท่งดินสอปากกาเลยนะคะ เนี่ย กิ่งนี้แตกมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ กิ่งเนี้ยเขียวๆเนี่ย นี่ก็ปีที่แล้วค่ะ เขียวๆเนี่ยอันนี้กิ่งเก่าเมื่อปีก่อนนู้นนะคะ อันนี้ก็กิ่งเก่าเมื่อปีก่อนนู้นนะคะ ต้นใหญ่กิ่งงดงามค่ะ ต้นใหญ่กิ่งงดงาม ก็มาดูมาชมนะคะ สวยไหม นี่สังเกตนะคะ มีกิ่งตาบอดแบบนี้ก็จะทำการเด็ดนะคะ เนี่ย แบบนี้คือไม่ดอกนะคะ เนี่ย 1ก้าน 2ก้าน 3ก้านใบเอง นี่ค่ะ วิธีดูง่ายมาก คือไม่ดอกนะคะ แล้วก็ไม่ใช่กิ่งกระโดงด้วยค่ะ เรียกกิ่งตาบอดด้วยค่ะ เนี่ย คือไม่ดอกนะคะ ก็ตรงนี้เยอะมากค่ะ เนี่ย แถวนี้แทบทั้งยวงเลยนะคะ เนี่ย แถวเนี้ย ดูใบสวยเงางามมาก แต่เนี่ยค่ะ ถ้าเด็ดออกมาแล้วเนี่ย กิ่งตาบอดทั้งนั้นนะคะ เนี่ย จะมี 3-4 ก้าน นี่ค่ะ จะดูข้างล่างนะ เห็นไหม นี่ค่ะ แบบนี้แหละเนี่ย เนี่ย มีอยู่3ก้านใบ 4ก้านใบเนี่ย ไม่ใช่หมดเลยนะคะ นี่ เด็ดออกมาเนี่ย จะเป็นแบบนี้ คือไม่ดอกนะคะ เอาไว้ยังไงก็ไม่ดอกค่ะ ยกเว้นคุณจะชอบใบมันแล้วคุณเก็บไว้ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เด็ดก็ไม่เสียหายอะไร ไม่มีอะไรเสียหายนะคะ ไม่มีอะไรถูกหรือผิดนะคะไม่เด็ดก็ไม่เป็นไร แต่ยอมรับว่าใบสวยเงางามมากค่ะ ใบก็มีประโยชน์นะคะ สังเคราะห์แสงนะคะ ใบมีประโยชน์ เก็บไว้ได้ไม่เป็นไร แต่ที่บ้านไม่เก็บเพราะว่า เด็ดไปเดี๋ยวสักพักกิ่งใหม่มันจะต้องแตกมาค่ะ มันจะแตกมาในตาเดิมนี่แหละ เด็ดเพื่อรอกิ่งใหม่นะคะ นี่ค่ะ เนี่ย อย่างเนี้ย กิ่งตาบอดนะคะ ทำการเด็ดนี่ก็ใช่ เนี่ยค่ะ เยอะเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูเลยเด็ดแล้วจะโกนเลยอะ เห็นอู้ฟู่ขนาดนี้นะคะ ไม่ดอกนะคะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะใบสวยจริง ต้นนี้จะยอมรับว่าใบสวยนะคะ โรคภัยก็ไม่รุมเร้าไม่เป็นใบเหลือง ใบจุดดำๆก็ไม่มีนะคะต้นนี้ยอมรับว่า ทนต่อโรคมาก ดูนะคะ เนี่ยแถวเนี้ยกิ่งตาบอดทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ย กิ่งตาบอดทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ จะเด็ดนะคะเพราะทำยังไงก็ไม่ดอก เนี่ย ยกเว้นจะรอกิ่งใหม่ขึ้นมาแค่นั้นเอง เนี่ยสองอันนั้นก็ใช่นะคะเนี่ย เนี่ย นี่ก็ใช่นะคะเนี่ย กิ่งตาบอดทั้งนั้นเลย เนี่ย เด็ดได้หนึ่งกองเลยค่ะเนี่ย ก็จะเหลือไว้แต่กิ่งที่แข็งแรงกิ่งที่ใหญ่กิ่งที่สวยนะคะ กิ่งที่ไม่สวยไม่แข็งแรง กิ่งตาบอดก็จะเด็ดทิ้งค่ะ เห็นแตกๆมาเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจตื่นเต้นนะคะ 30-40% มักจะเป็นกิ่งตาบอด ไม่ได้ดอกทุกกิ่งนะคะ นี่ก็ใช่ค่ะเนี่ย กิ่งตาบอดเลยค่ะเนี่ยมี2ก้าน3ตอนนี้ก็เด็ดไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะคะนี่ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวจะเด็ดอีกค่ะ วีดิ้งเบลุสึนะคะ เป็นกุหลาบสีชมพูเข้มดอกใหญ่กลีบดอกก็หนานะคะ ใบก็สวยงามใบใหญ่ใบหนาสีเขียวเข้ม เนี่ย นี่ก็ใช่นะคะแถวเนี้ย เนี่ยข้างในเนี่ยข้างในนี่เยอะมากนะคะเนี่ย ข้างในเนี่ย ใช่หมดเลยนะคะเนี่ยข้างในเนี่ย เนี่ยนี่กิ่งนี่ก็ใช่นะคะเนี่ย เห็นใบสวยๆแบบเนี้ย กิ่งตาบอดทั้งนั้นเลยนะคะ โหนี่ก็เหมือนกันค่ะนี่ก็กิ่งไม่ดอกนะคะ เนี่ย ดูกิ่งใหญ่แข็งแรงนะคะแต่ไม่ดอกนะคะ ไม่ดอก ต้องเด็ดทิ้งค่ะ เนี่ย ข้างในเนี่ย ก็จะเด็ดประมาณนี้นะคะ เนี่ย ยอดนี้ก็เหมือนกัน ยอดนี้ก็ เนี่ย อันนี้ก็ใช่นะคะ เนี่ย เด็ดทิ้งค่ะ แม่ มีไม่กี่ยอดเองค่ะ ที่ใช้งานได้ที่สวยแข็งแรงนะคะ มีไม่กี่ยอดเอง โอเคค่ะ ที่เหลือก็เก็บไว้ก่อนค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เสร็จแล้ว เด็ดๆมาก็เนี่ย ได้ นี่เลย ถาดใหญ่นึง นะคะ ประมาณนี้นะคะ ต้นนี้ก็ถือว่าสวยงามค่ะ สวัสดีค่ะ